อืม อีกหนึ่งซอสที่กินคู่กับสเต็กแล้วเราบอกได้เลยว่าอร่อยสุดๆครับนั่นก็คือ chimichurri sauce ครับผมและวันนี้ผมจะมาสอนการทำ chimichurri sauce ในแบบของ Blackbridge นะครับผมบอกได้เลยว่าง่ายมากๆกินคู่กับอะไรก็อร่อยปลาก็อร่อยไก่ก็อร่อยเนื้อก็อร่อยอันนี้มามาดูใกล้ๆที่ต้องเตรียมไม่มีอะไรมากครับกระเทียมสับละเอียดสองช้อน ผักชีสองช้อนปริมาณเท่ากันครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกไทยนิดหน่อยเกลืออีกอย่างนึงครับผมผิวเลมอนนะครับผมจะได้ความหอมเพิ่มขึ้น Extra Virgin Olive Oil นะครับใส่เข้าไปเลยครับ ให้พอท่วม herb ก็พอนะครับผมมันจะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปหน่อยครับด้วยน้ำเลมอนครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมบอกว่าเทคนิคการ smoke เนี่ยร้านเราเนี่ยใช้หลายตัวเลย chimichurri sauce ของร้านเราก็เหมือนกันครับที่ใช้เทคนิคการ smoke ด้วยถ่านครับผม ปิดฝาให้แน่นเลยครับมาเปิดครับว่าเป็นไงกันบ้าง อืม นัวกว่าเดิมเยอะครับ แต่รู้ไหมครับว่าเจ้า base chimichurri sauce ตัวนี้สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูผมจะเอาเจ้า chimichurri sauce เนี่ยมาผสมกับเจ้านี่ครับซอสซีซ่าสลัดหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ อืม เยี่ยมไปเลยคำเดียวเลยเยี่ยมไปเลย